นั่นแหละเราเราเรา
ผึ้งมิ้นเหรอ
ขออนุญาตอะขออนุญาตเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะว่าเราโหดเดี๋ยว
อ่านี่อยู่ใต้บันไดใช่ไหม
ทำรังแล้วเนี่ยเป็นรังแล้วขาวขาว
ฝนพูดเร็ว ขอบคุณที่มาให้โชคให้ลาภนะคะ
อ๋อจะเตรียม
ใช่
ผึ้งพญาผึ้ง
เตรียมย้ายรังมั้ง
ขาวขาวเป็นรังเลย
แต่เรากลัวก็ขอให้ไปให้โชคให้ลาภใกล้ๆบ้านนะอยู่ต้นไม้ส
ใช่ ออกไปก่อนนะ ไปอยู่ตู้นไม้สูงๆเขาจะได้ไม่จับได้
งๆนะ ขอขอโทษนะ ต่างคนต่างอยู่เรากลัวจริงๆค่ะ
ผึ้งมิ้นผึ้งมิ้นอยู่ใต้บันได
ครับผึ้งมิ้นไม่ใช่ผึ้งหลวง
ไปอยู่ต้นไม้สูงๆไป
อ่า เพราะไส้ผึ้งโพรง
แล้วคอยให้โชคข้างนอกก็ได้ไม่ต้องมาอยู่ข้างใน
เลยไม่ค่อยดุเท่าไหร่ไง
พูดไปลูกพูดไป โชคลาภยังต้องการอยู่นะ
ใช่ ยังยังต้องการโชคลาภ
ให้ถูกหวยกัน
ใครมีคาถาไล่ผึ้งบอก
อยู่
เฮ้ย search ดิคาถา เอาไม่แน่เกิดมีละเฮเลยอะ ลองดูดิ คาถาสะกดผึ้ง คาถาไล่
ส่องให้แม่ดู
เราจะ เราจะตามหารูอีกนะครับ
ใส่แว่นไหม
ผึ้งโพรง
ใส่แว่นไหมไหนดูสิเฮ้ยแว่นมันเป็นแว่นตายาวมันมองไม่เห็นหรอกลูก
ไฟส่องอ่ะ
แผ่นแผ่นไหนแกะง่าย
เดี๋ยวมาหา
เอาไม้ออกดีกว่า
ไหนดูดิอันนั้น
ง่ายหรือเปล่า
ต่างคนต่างอยู่นะคะ
ง่ายหรือยาก
โอ้เอานั้นเลยเหรอ
น้ำอะไรเลยเหรอ
เอานั้นบันไดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เข้าง่ายดีกว่า
ง่ายกว่าเหรอ
ง่ายหรือยากปวด ตามชม
มันจะแตกอะไรโชคลาภก็ยังอยากได้อยู่วิ่งตกใจแล้ว
ไม่ใช่หรอกอันนี้ไม่เห็น
อ๋อ
อ่ะไม่เห็นติดเรา
เข้าไป อืม
ก็ค่ะไม่ไม่
งัดนี่แหละแล้วก็ส่องดู มีไม่มีใช่ไหม
และมี
ไม่แล้วไม่มีทางที่เราขึ้นไปข้างบนเปล่า
มีไหม อ๋อมีด้วยเหรอ
อยู่อยู่ใต้นี้
อ๋อคนละคนละรังกันใช่ไหม
คนละรังสองรังเลยทีนี้
อืม
อ้าวสองลังเลย
ไม่คิดดูอาจจะมีอีกก็ได้
อืม
เพราะว่ารังแรกของมาตรงนี้ก่อน
อืม มีกลังนึงครับใต้บันได
โอ้ ขวัญไปถ่ายดิ ไปรังที่สองเป็นไงเนาะ
อืมก็เริ่มใหญ่แล้วเหมือนกันละ
ไม่ถึงค่ะ
แต่ยังไม่มีอันนี้น่าจะยังไม่มีน้ำผึ้งเหมือนเบอร์ นี่